อาถรรพ์คำสาปแช่ง เรื่องราวเกี่ยวกับคำสาปแช่งนั้น ผมพอนึกออกเรื่องหนึ่งครับ เป็นเรื่องที่แม่ผมเคยเล่าให้ฟัง เรื่องมีอยู่ว่า ในสมัยที่ผมเป็นเด็กนั้น มีลุงอยู่คนหนึ่ง อายุประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ปี แกอาศัยอยู่กับภรรยา ลุงแกไม่มีลูกหลาน ฐานะค่อนข้างยากจน ลุงกับป้ามีบ้านหลังเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง อยู่กันตามอัตภาพ สุขทุกข์คละเคล้ากันไป จนในราวปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ก็มีนายทุนมาติดต่อขอซื้อที่ เพื่อนำไปสร้างอาคาร เปิดทำธุรกิจ ในตอนแรก ลุงกับป้าไม่ยอมขาย เพราะถ้าขายที่ตรงนี้ ก็ไม่รู้จะไปอยู่ที่ไหน เหตุการณ์ช่วงนี้ ในเรื่องข้อเท็จจริงแล้ว คนนอกคงไม่มีใครล่วงรู้ได้ว่า เกิดอะไรขึ้นบ้างกับครอบครัวคุณลุง แต่หลังจากนั้นไม่นาน ลุงกับป้าทนแรงกดดันไม่ไหว จำต้องขายที่ดินแปลงนั้นไป แต่ด้วยเหตุผลใดไม่ทราบได้ ลุงกับป้าเมื่อแกขายบ้านไป ก็ยังคงปลูกเพิงเล็กๆ อาศัยอยู่ใกล้ๆ กับที่เดิมที่เคยเป็นบ้านของแก ไม่นานนัก ป้าแกก็ล้มป่วยลง และสิ้นลมในที่สุด พอคู่ชีวิตจากไป ความทุกข์โศกถาโถมเข้าใส่ จนคุณลุงก็มีอาการทางโรคประสาท แกเดินไปมาในบริเวณที่แกเคยอยู่ พร่ำบ่นกรนด่า สาปแช่งกิจการนั้นทุกวัน จนในที่สุด ลุงแกก็สิ้นใจตายบริเวณใกล้ๆ กับบ้านเดิมของแก ที่ซึ่งเป็นที่รักและห่วงแหนของลุงกับป้า หลังจากที่ลุงจากไปไม่นาน ธุรกิจนั้นก็แย่ลงเรื่อยๆ เจ้าของพยายามปรับปรุงกิจการ เปลี่ยนแปลงกิจการอยู่หลายครั้ง แต่ก็ไม่สามารถทำให้กิจการยืนหยัดอยู่ได้ จนต้องปิดกิจการไปในที่สุด บทสรุปของเรื่องนี้อาจจะเป็นความบังเอิญ หรือด้วยแรงอาถรรพ์คำสาปแช่ง หรือไม่อย่างไรก็ตามแต่ ผมก็พยายามทำความเข้าใจกับเรื่องคำสาปแช่ง จนพอที่จะสรุปเงื่อนไขของคำสาปแช่ง เป็นข้อๆตามมุมมองของผมได้ดังนี้ หนึ่ง ผู้สาปแช่งต้องเป็นผู้ที่ได้รับความเดือดร้อน ทุกกายทุกใจ จากการกระทำของผู้ถูกสาปแช่ง ไม่ว่าผู้ถูกสาปแช่ง จะเจตนา หรือจะรับรู้หรือไม่ก็ตาม สอง ความรุนแรงของคำสาปแช่ง ขึ้นอยู่กับเจตนาของผู้ที่ถูกสาปได้ทำไว้ และระดับความรุนแรงของความทุกข์ที่ผู้สาปแช่งได้รับโดยอธรรม สาม คำสาปแช่งจะเกิดผลขึ้นอาจต้องใช้เวลา แต่ถ้ามีปริมาณคำสาปแช่งที่มากพอ บวกกับความเข้มข้นของคำสาปแช่ง ตบะของผู้สาปแช่ง ก็จะทำให้คำสาปแช่งนั้นเป็นผลได้เร็วขึ้น สี่ ผู้ที่ประพฤติชอบ ปฏิบัติชอบ และมีคุณธรรม ปฏิบัติตามหน้าที่อย่างสุจริตใจ ย่อมเป็นเกราะคุ้มภัยกันโทษ จากคำสาปแช่งดังกล่าว ดังเช่น ตำรวจ ทหารที่ดีของชาติ ห้า ผู้ที่กระทำผิด คิดร้าย ไร้คุณธรรม ไม่ได้อยู่ในศีลในสัตย์ มุ่งทำลายคนอื่น คำสาปแช่งของคนเหล่านั้น ย่อมไม่เป็นผล เป็นเพียงแค่ลมปากที่เลื่อนลอยไปเท่านั้น หก ผู้สาปแช่งผู้อื่น คือผู้ที่อยู่ในกองเพลิงแห่งโทสะ มีแต่ความอาฆาต พยาบาทเป็นที่ตั้ง ไฟแห่งโทสะนั้น ย่อมเผาผลาญ ทำลายจิตใจของผู้นั้น ให้ร้อนรุ่มสุมทรวง มีชีวิตอยู่อย่างทุกข์ระทม ฉะนั้น เราจึงควรหลีกเลี่ยง อยู่ให้ห่างไกลจากกองเพลิงนั้น หนทางที่ดีก็คือ เวรย่อมระงับด้วยการไม่จองเวร อย่าได้มีเวร และเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย สำหรับใครที่ชอบก่อความทุกข์กายทุกข์ใจให้กับผู้อื่น ก็พึงสังวรคำสาปแช่งไว้บ้างแล้วกันนะครับ